สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Honda Steed หกร้อย นะครับ คันนี้จะแต่งสไตล์ Bobber นะครับ เดี๋ยวจะพาดูทั่วคันเลยว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ ล้อหน้าของคันนี้จะเป็นขนาด สิบหก นะครับ ล้อหลังจะเป็น สิบห้า ใส่ยางฟันเลื่อยทั้งสองเลย เห็นไหมครับ เป็นยาง เป็นล้อโตนะ เขาเรียกว่าล้อโต มันทำให้รถดูมีมิติมากเลย อ่า แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เพิ่มความงาม <laughs> เพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีก เป็นครอบโช้คนะครับ โช้คหน้า powder coat สีดำนะครับ ล้อก็ powder coat สีดำด้าน อ่า ตัวนี้หม้อน้ำก็ powder coat ใหม่เหมือนกัน โครง powder coat เครื่องก็ powder coat เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวถังเฟรม powder coat สีดำเงา เนี่ยครับ ล้อหลัง powder coat สีดำด้าน มือลิงเบรก ตัวนี้เป็นสีแดงแก้วนะครับ มองในกล้องมันอาจจะสีไม่สดนะ ตัวจริงสดแล้วก็สวยมากเลย เบาะตัวนี้เป็นเบาะ custom ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ทรงเบาะ custom ขึ้นมาใหม่ ถังน้ำมันก็ custom ขึ้นมาใหม่นะครับ ลองสังเกตดีๆ จะไม่มีในตลาดนะครับ ถังน้ำมันรุ่นนี้ เพราะว่า custom ขึ้นมาใหม่ นี่ คาบูเดียว ตัวนี้ลูกใหญ่มาก เห็นไหมครับ คาบูเดียว ลูกใหญ่มากเลย ตัวนี้จะเป็นระบบกรองแห้งนะครับ ตัวนี้ ไล่น็อตใหม่ เพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนท่อไอเสียคันนี้ ก็เป็นท่อ custom ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ทำมาทั้งเส้นเลย ยิงออก หน้า หน้าเลยนะ ยิงออก ยิงออกตรงนี้เนี่ย มันจะได้ไม่เกินตัวรถนะครับ ผมอธิบายไม่ถูก <laughs> ขออภัยด้วยครับ อ่า มาดู มาดูช่วงบนกันบ้าง ช่วงบนก็จะเป็นแฮนด์ powder coat ครับ ตุ๊กตาแฮนด์ก็ powder coat ส่วนใหญ่คันนี้จะ powder coat หมดเลย อืม ของเดิม ข้างบน อ่า ไมค์จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหม นี่ ไมค์จะมาอยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้เอาไว้ใช้ปรับทริปนะครับ นะ เอาไว้กอทริปเวลาเราไปวิ่งทริป อืม กระจกใต้แฮนด์นะครับ มองเห็นพอดีเลยนะ เห็นไหม มองเห็นข้างหลังพอดีเลย ไฟหน้าก็จัดใหม่นะครับ มาเดี๋ยวดูไฟหลัง ไฟหลังเป็นแบบนี้ครับ จะมีไฟเลี้ยวเป็นตาแมว ตาแมวทั้งสองฝั่งเลย ด้านหน้ากับด้านหลังก็จะมีตาแมวตรงนี้นะครับ นี่ สองจุดนะครับ ถังน้ำมันตัวนี้เป็นแบบหมุนนะครับ เป็นหมุนนะ งานดิบ ใครชอบงานดิบแนะนำเลยครับ ลองปรับแต่งทรงนี้ดู เป็น powder coat หมดเลยนะครับ มาต่อไปเดี๋ยวจะสตาร์ทเสียงให้ฟังกันนะครับ เดินหอบมาก จะมีไส้ในอยู่นะครับตัวนี้ อ่า นี่นะครับ คันนี้จะมีไส้ในอยู่ เอาไว้ขี่ ยามที่แบบว่าไม่อยากให้เสียงดังมาก ก็ใส่ไส้กรอง ถ้าวันไหนอยากลั่นๆก็เนี่ยครับ ถอดน็อตออกเลย ลั่นสะใจแน่นอน <laughs> อ่า เดี๋ยวปิดก่อน นี่นะครับ Honda Steed หกร้อย ซี ซี Bobber Style ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ